วันนี้จะมาหนีฆาตกรกันน่ากลัวมาก มันไม่ได้ไล่ฆ่ามันไล่ตามความสัมพันธ์แน่นอน อู้ตามแต่กู ไปทางไหนดีกูไปทางนี้แล้วกัน อาฮะเจอมันอีกแล้ว กูแอบตรงนี้ล่ะตรงนี้กูต้องแอบ รอดแล้ว กูนึกว่าจะไม่รอดแล้วไซ